เต็มใจเสนอ คดี
กาชา
คดีนี้ไปดูการแจ้งความที่พลิกล็อกพลิกผันผิดเลยล่ะ
ครับร้อยตำรวจโทอุดรสังขสุขรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญมีผู้หญิงแจ้งความ
คุณตำรวจอยู่ที่โรงพักวันนี้สงบสงบแปลกๆด้วยดิ
คุณตำรวจคะ ฉันมาแจ้งความจับค่ะ
หืม
จับใครครับ
จับตัวฉันเองจับตัวฉันเอง
ฮะ
ฮะ
ฮะเอ๊ะพูดผิดหรือว่าเราฟังผิดนะเนี่ยจับตัวเองมีด้วยเหรอ
จับใครนะ
จับตัวฉันเองนี่แหละค่ะ
อืม
จับเรื่องอะไร
ฉันอะเป็นคนบ้า
เอา
อยากให้คุณตำรวจจับฉันไปส่งโรงพยาบาลบ้าให้หน่อยค่ะ
เอาอะไรของเจ๊มีแต่คนไม่อยากบ้าไม่อยากเข้าโรงพยาบาลบ้าเจ๊มาแปลกนะเนี่ย
โอ้นี่มาไม้ไหนเนี่ย ไม่มีคนบ้าที่ไหนว่ายอมรับว่าตัวเองเป็นบ้าหรอกถ้ายอมรับก็แสดงไม่ใช่คนบ้า
เออใช่โอ้ยเพิ่งรู้เป็นตำรวจเนี่ยลำบากว่ะต้องมาเจอเรื่องอะไรงี้ด้วยวันเนี้ย
บ้า บ้า
หืม เงย
โอ้
ยังยัง
แล้วคุณมีอะไรมายืนยันว่าคุณเป็นคนบ้าเนี่ย
เออเออเออ
อะ ฉันอะไปกินข้าวเขาแล้วไม่จ่ายเงินบ้าไหม
หืม หืม หืมอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าบ้าเรียกเบี้ยว
หืม เออถูก
จริงๆนะ
ฮะ
เดี๋ยวฉันโทรหาเจ้าของร้านให้เขายืนยันให้ฟังเลยว่าฉันบ้า
อ่ะ อ่ะ
เอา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 ก็เอาให้บุคคลที่สามมาเล่าบ้างครับเผื่อจะรู้เรื่องมากขึ้นนี้
โอ้ เขากินแล้วไม่จ่ายตังค์
อืม
แต่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ฮะ
อ๋อเดี๋ยวไปจ่ายทีหลังก็ได้ครับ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 ได้ครับเขาบอกว่าคุณไปกินแล้วไม่ได้จ่ายตังค์เขาจริงๆเดี๋ยวคุณก็เอาตังค์ไปจ่ายเขานะพรุ่งนี้มันก็จบนี่คุณไม่ได้บ้า
ฮะ อ่าอ่า เอาเฮ้ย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 อะไรอะไร
เฮ้ย ก็บอกว่าไม่ได้บ้าไม่ได้บ้าไง
ไม่บ้าใช่ไหม
อ้าว
ฮะฮะฮะ
ไม่ได้บ้าใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไรทำไมตาขวางตาขวางเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
ว้าตีตีตี
ไม่บ้าไม่บ้าไม่บ้า
อู้อู้เฮ้ยตีตีเละเละเละบ้าไหมเขาถามตอบ
ใจเย็นใจเย็นคุณใจเย็นใจเย็น
ตอบตอบตอบแหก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 ตอบเลยตอบเลย บ้าบ้า
บ้าแล้วบ้าแล้วบ้าแล้วบ้าบ้า เอาไปส่งไปส่งไปส่งครับไปส่งใจเย็นใจเย็นไปส่งเดี๋ยวไปส่ง
เออเชื่อแล้วว่าบ้าจ้ะเจ๊จ๋าเจ๊บ้าจ้ะถึงตอนมาจะไม่บ้าแต่ตอนนี้บ้าแล้วตำรวจอะนะจะบ้าแล้วมีเรื่องนี้ได้ไงวะวันนี้วันอะไรวันโลกาวินาศใช่ไหมโอ้ยอยากจะบ้าแทนเลยเนี่ย
แจ้งจับตัวเองเขาไปกินข้าวแล้วไม่ได้จ่ายตังค์เขาก็โทรศัพท์หาผู้เสียหายไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้จ่ายก็ได้แต่ที่จริงเรื่องสติไม่ดีถ้าไม่กินยาก็เพี้ยนเขาต้องการให้ตำรวจส่งตัวเขาไปโรงพยาบาล
น้องสาวบ้าไม่บ้าไม่รู้แต่คุณตำรวจคงอยากจะบ้า
ขอขอบคุณร้อยตำรวจโทอุดรสังคสุขรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.ภาษีเจริญเจ้าของเรื่องคนบ้าแจ้งความจับตัวเอง